ฮายอาภาพรแมวคลอดลูกในรถ เปิดให้เห็นเลขทะเบียนชัดๆ ไม่ต้องซูม ฮือฮาเลยเลขสวยมาก นักร้องลูกทุ่งเสียงทรงพลังอย่างฮายอาภาพรถือเป็นหนึ่งในคนบันเทิงที่ขึ้นชื่อเรื่องดวงดีแบบต่อเนื่อง เพราะมักมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงอยู่เสมอ โดยเฉพาะกับการถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่เรียกได้ว่ารับทรัพย์กันแบบจุกๆ หลายงวดติด จนนำเอาแฟนคลับสายเสี่ยงโชคแห่ติดตามกันแน่น เพราะทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนเจ้าตัวมักจะแชร์แนวทางเลขเด็ดที่แฟนๆ ต่างเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ ล่าสุดฮายอาภาพรได้ลงคลิปแมวเข้าไปคลอดลูก ห้องเครื่องรถ และเธอได้ทำการช่วยเหลือ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า มาบ้านแทนที่จะได้ แม่ก็ต้องมาเอาแมวออกจากรถอีก แม่เข้าไปทำไมในเครื่องรถอะลูก เอ๋ ต้องบอกว่าแฟนคลับต่างสะดุดกับประโยคหลังคือคำว่าเอสตามมา ฮายอาภาพรได้เปิดภาพของทะเบียนรถให้เห็นชัดๆ คือ 8779 หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้อย่างรัวๆ พร้อมกับบอกว่าเป็นเลขทะเบียนที่สวยมาก
KiDDhi The ChaNNeL.